กระแสแรงชูพิธานั่งเก้าอี้นายก ผลโพลสำรวจความเห็นสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกรณีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คนระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆณวันนี้ประชาชนคิดว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรบ้าง อันดับ หนึ่ง ความแตกแยกในพรรคการเมือง หกสิบจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง สร้างกระแสให้กับตนเองและพรรค หกสิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม เป็นเกมการเมือง สี่สิบเก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ น่าจะมีการเลือกตั้ง สี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ห้า เป็นการเบี่ยงเบนประเด็นจากโควิด สิบเก้า สี่สิบสามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ สอง ประชาชนคิดว่าจะมีการเลือกตั้งสสในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือไม่ น่าจะมีการเลือกตั้ง ห้าสิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะมีการเลือกตั้ง ยี่สิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ สิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ สาม ประชาชนคิดอย่างไร กรณีหากมีการเลือกตั้งใหม่ อันดับที่ หนึ่ง จะได้เปลี่ยนรัฐบาล ห้าสิบแปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาแก้ไขปัญหา ห้าสิบหกจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สาม ได้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี ห้าสิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า ประชาชนได้ใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตย สี่สิบสองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ สี่ ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ ประชาชนคิดว่าพรรคใดจะได้รับเลือกตั้งมากที่สุด อันดับ หนึ่ง พรรคเพื่อไทย สามสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง ก้าวไกล ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม พลังประชารัฐ ยี่สิบสี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ ประชาธิปัตย์ หกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า ภูมิใจไทย สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ห้า ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ ประชาชนอยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี อันดับที่ หนึ่ง พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ยี่สิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ สิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า พจมาน ดามาพงศ์ หกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นต์ หก โดยภาพรวมประชาชนคิดว่าถึงเวลาเลือกตั้งใหม่แล้วหรือยัง ถึงเวลาแล้ว เจ็ดสิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงเวลา ยี่สิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ หกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นางสาวพรพันธ์บัวทอง นักวิจัยสวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยสวนดุสิตระบุว่า การขยับตัวของพรรคการเมือง ทั้งพรรคเล็กพรรคใหญ่ในช่วงนี้ ดูเหมือนจะเป็นการเตรียมตัว รับการเลือกตั้งใหม่ ที่อาจจะเกิดขึ้นไวกว่ากำหนดเดิม ถึงแม้ประชาชนจะมองว่าการเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคในช่วงนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกภายในพรรค และเป็นเพียงการสร้างกระแส แต่ต้องยอมรับว่าฝ่ายประชาชนเองก็ลุ้นอยากให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ว กระแสของพรรคเพื่อไทยยังคงไปได้ด้วยดี แต่กระแสนายกจากการสำรวจครั้งนี้กลับเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่มีกระแสดีมากขึ้น ต้องมารอดูกันว่าถ้ามีการเลือกตั้งจะมีการเปลี่ยนขั้วการเมืองได้จริงหรือไม่ เพราะการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และทุกความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองนั้นก็อยู่ในสายตาของประชาชนเสมอ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ